เริ่มยัง เริ่มยังพี่โอมเริ่มยัง เริ่มยัง
รักไหนชอบไหนก็ว่ากันไปนะครับ
ลบ กล่องมาแล้ว
นะบางท่านจะทำบางท่านอาจจะทำวัวทำควายอะไรว่ากันไป ว่ากันอย่างนั้น นะก็บอกแล้วครับนะว่ายามรวยก็สูบบุหรี่ขึ้นกองครับ นะยามจนไทยประคองก็พอได้
เอาละครับ บ้านนอกมากๆ
ฝ่ายแดงมานัชชัยโรงเรียนกีฬาสุพรรณครับ ฝ่ายน้ำเงิน นำพลลูกหมู่สี่ครับ
ไทยมันไง
ว่ากันด้วยเรื่องราวของแม่ไม้มวยไทยครับนะ
action
ก็มีกันทั้งหมด15แม่ไม้กับ15ลูกไม้ หลายๆท่านบอกว่าเวลาเราดูใน มวยสยามมั่ง แชมป์มั่งทำไมถึงเรียก
นี่
กันไปทั้งนี้และทั้งนั้นนี่ก็เพราะว่ามวยไทยนั้นมันมีหลายภาคนะครับนะแต่ละภาคก็เรียกกันไป นะครับนะ ก้มกราบลงแค่พื้นธรณี รูปนี้จะขอขึ้นต่อสู้ ยืนขึ้นลำลึกคำของครู สั่นจมูกตรวจดูความชัดเจน สูดหายใจข้างใดดูว่าคล่อง ก้าวขาขึ้นมุมมองไม่หลีกเล้น ขึ้นสังเวียนนักสู้อย่างใจเย็น รีราเน้นราชสีห์ที่ลำโพง
ไฟมันสะท้อน ไฟตรงนี้มันสะท้อน
ถ้าไหว้ครูที่รู้ตามครูสอน เป็นคำกรให้นึกระลึกถึง ถ้าไหว้ครูมากมายควรรู้ซึ้ง นี่เพียงหนึ่งท่วงท่าบรรดามีเป็นเด็กไทยรู้ไว้มวยไทยเถิดศิลปะรับเลิศสร้างศักดิ์ศรี เป็นคนไทยรักไทยอย่าย่ำยี มวยไทยมีคุณค่า
รายการนี้จำกัดโดย
นานับประการครับ
เติ้ลกสิกิจนะครับ ผู้กำกับคือกสิกิจวสุธะ เจ้าของกล้องโอมปาทูนึ่ง ต่อไปนี้จะเป็นการโชว์แล้วครับ ของ ดูสัดส่วนเขา เขาช่างสูงซะเหลือเกิน
ใช้นิ้วมือเดียวอย่าใช้มือตั้ง
บอกเดินทางมาถึงตอนนี้หมดแล้ว
อย่าใช้มือตั้ง อย่าหมุนอย่าหมุน
เอาพอแล้ว นั่นเก็บไว้น้องวันพรุ่งนี้เดี๋ยว
เขาเกรียงไกรครับน้ำเงิน
มาเทศกันใหม่
ทราบครับ จับไปหน่อยต้นจับไปหน่อย
รักไหนชอบไหนว่ากันไปนะครับนะ
คล้ายๆครับ แต่มันเป็นเรื่องของซัมซุงครับ
ไปซ้ายเป็นการนำร่องเข้าไป ฝ่ายแดงจากสุพรรณบุรีครับฝ่ายน้ำเงินเนี่ย
เอ้ย
จากแสวงหา
เอ้ย
ดูซ้ายเข้าไป
เอาอีเมลเขียนอีเมลใส่กระดาษแล้วเดี๋ยวส่งไฟล์ไปให้อันนี้มันชัดกว่าอีเมล
ได้พี่ส่งมา
กระดาษเขียนใส่กระดาษ
สองคู่นะ ส่ง
อาจารย์โดสับมือชกก็บอกเน้นๆเน้นๆลูกไปนะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
แล้วเดี๋ยวเขียนใส่กระดาษมาส่งไปให้ส่ง
เตะขวาที่ขวาแล้วครับ เตะล่างเข้าไป
พี่มีกระดาษป่ะ ส่งมาอีเมลนะ เฟซบุ๊กได้ป่ะ เอ้ย
ที่ขวาก็นำพล ปานัทไทยขยับ ไทยเตะล่างนำพลต่อโซ่ในแข้งขวาเข้าไป นำพลขยับสืบเท้า นำพลที่ซ้าย ปานัทไทยเขี่ยล่าง
เอ้ย
เขียนชัดๆนะ
ปนัดไทยเขี่ยซ้ายเข้าไป
เอ้ย
ดีซ้าย
underscore handsome@yahoo.com โอเค
นำพล ทีบขวา วันนี้มวยก็ต่อยกันเหนียวครับหมอปีหมอกองบอกมาเย็น กินยำสามรสมากไปหน่อย นะ บอกปีจะติดขัดหรือเปล่าไม่ติดขัดนะครับ ออกได้ออกหนักออกเลยนะครับนะสร้างสถิติให้กับตัวเองครับ นะครับ มันต้องโชว์
เอ
มีดีต้องอวดแต่เราไม่อวดดี
เอ
ขวาเข้าไปแล้วนำพลว่าไงนำพล มาใช้เตะล่างนำพลต่อด้วยแข้งขวาเข้าไป หมดยกครับหมดยกครับ แต่เสียงข้างๆบอกแอบฮะมันหมดยกแต่กูน่ะหมดตัว เป็นเรื่องธรรมดาเล่นมวยนะจะเล่นได้ทุกวันก็รวยไปแล้ว นะ อ้าวแต่เป็นธรรมดาของเรื่องหมัดมวยนะครับ นะว่ากันอย่างนั้น อ้าว นั่น วันนี้นี่ก็บรรดาแฟนหมัดแฟนมวยก็เดินทางกันมานะครับจากอ่างทองสิงห์บุรีลพบุรี นะครับ ชัยนาทมันมาเสียจังหวะนิดอีตอนที่ว่าประเทศพม่าแผ่นดินไหวนี่แน่ 6.8 ลิตร วันพรุ่งนี้แทงมาเลย68 ตลาดหุ้นรอบเช้า นะ ก็เลยทำให้สภาพดินฟ้าอากาศนะครับนะมีการเปลี่ยนไป นะครับฝนเลยตก นะครับฝนเลยตกไป ก็คิดว่าการจัดการแข่งขันนะครับนะในโอกาสต่อๆไปนะครับทีมงานของผู้ใหญ่พนองขาวพวงครับนะและก็ช่างแก่ คุณสายยันจ่าสามารถ นะครับก็คงจะสร้างสรรค์มวยมันๆให้ท่านได้ชมครับณเวทีมวยชั่วคราวแห่งนี้อีกนะครับนะ ยกที่สองแล้ว ตามหัวทีซ้ายเข้าไป ตามหัวทีขวา เตะด้านล่างเตะขวาทีขวาแล้วครับ
เอ
มาใช้แต่งแทงได้เข้าขวาเข้าไป
เอ
เด้งได้เข้าขวา
เอ
เด้งได้เข้าขวา ตีได้เข้าขวาเข้าไป
ใจส่งไฟเต็มเลยอัพยูทูบ
แบบเต็มๆเลย เดี๋ยวพี่จะไปลง YouTube นะ โอ้ยจะหา
เขียนชื่อไงล่ะ เดี๋ยวส่งไปให้ทางอีเมล
น้ำพลพยายาม
มีเว็บพี่ไหมล่ะ
บรรณชัยพยายามจะเขี่ยซ้ายทำลายจังหวะแล้วครับ แต่ว่าที่น้ำพลนี่วางแข้งขวานี่บรรณชัยถีบหน้าขา บอลยันหลักเข้าไปครับบริเวณหน้าท้อง ไปขวาเข้าไป ไปขวา เสียจังหวะแล้วครับนะโอ้ บอลยันหลักตาคนเจอหลักเพชรละ ถีบหน้าขาทำลายจังหวะไป บรรณชัยขยับเข้าหา วางแข้งซ้ายอ้าวเตะสูงก็เจอ
เจ็บยังไงอะ
วางแข้งขวาตีได้เข้าขวาไปแล้ว ไม่ได้ใช้แทงเข้าขวา แทงได้เข้าขวา เอาเตะขวามาไม่ได้ใช้เดินหน้าเอาหาแล้วตอนนี้ เอาตีเลยไม่ได้ใช้ตี ใช้ตี เอาตี บรรณชัยขยับเดินหน้าเข้ามาน้ำพลจี้ซ้ายไว้
ขาเนี่ยขาเนี่ยขาเนี่ย
ขยับขยับ
ขา ขาบอกจับตีดิ
ทีซ้าย
ยางดิขาเนี่ยขาเนี่ย ขาไม่ดีขาไม่ดี ขาไม่ดีขาไม่ดี
บรรณชัยพยายามจะเดินหน้าเข้าหา หมดยกครับหมดยกครับ วันนี้ทีมงานผู้จัดการแข่งขันต้องขอกราบขอบพระคุณไปยัง หัวหน้าคณะนะครับนะทุก ค่ายครับที่ เดินทางมาทำการแข่งขันครับไม่ว่าจะเป็น ทีมงานสอพิเดช นะครับทีมงานอีสานแทรกเตอร์นะครับนะโรงเรียนกีฬาสุพรรณแสงสว่างพันปา สอง